ได้ค่าเหนื่อย 2 ล้านต่อเดือน เจชนาธิป ย้ายซบบีจี ปทุมยูไนเต็ด ถอยรถหรูป้ายแดง 13 ล้าน เปรียบเทียบค่าตัวและค่าเหนื่อยของนักเตะไทยอย่างเจชนาธิป สรงกระสินธ์ หากเจ้าตัวย้ายจากคาวาซากิ ฟรอนตาเล่มาอยู่กับบีจี ปทุมยูไนเต็ดตามข่าวลือ ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีกระแสข่าวอย่างหนาหูว่า ชนาธิป สรงกระสินธ์หรือเมสซี่เจ เตรียมเก็บข้าวของย้ายจากคาวาซากิ ฟรอนตาเล่ทีมดังของศึกเจลีกญี่ปุ่น หลังผ่านไป 17 แมตช์ดาวเตะชาวไทยได้โอกาสลงสนามให้กับทีมไปเพียงแค่ 2 เกมเท่านั้น นั่นทำให้มีข่าวว่าหลายทีมในศึกรีโว่ไทยลีกต้องการดึงตัวเขามาร่วมทีม แต่แทบทุกสื่อมองตรงกันว่า บีจี ปทุมยูไนเต็ด คือตัวเต็งที่จะได้มิดฟิลด์วัย 29 ปีรายนี้ไปร่วมทีม ชนาธิปย้ายจากฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโรมาอยู่กับคาวาซากิ ฟรอนตาเล่เมื่อช่วงต้นปี 2022 ด้วยค่าตัวที่ถือว่าสูงที่สุดในเวทีเจลีก ซึ่งคาดว่าจะอยู่ที่ราวๆ 3.5 ล้านยูโร หรือราวๆ 130 ล้านบาท ส่วนค่าเหนื่อยได้อยู่ที่ 1.5 ถึง 1.8 ล้านบาทต่อเดือน และถ้าหากเจชนาธิปย้ายทีมกับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดเป็นจริง คาดว่าทางฟรอนตาเล่จะเรียกค่าตัวของกองกลางทีมชาติไทยที่ราวๆ 70 ล้านบาท หรือ 1.88 ล้านยูโร และเชื่อว่าเมสซี่เจจะได้รับค่าเหนื่อยที่ 2 ล้านบาทต่อเดือน ดาวเตะบีจี ปทุมถือว่าประสบความสำเร็จในชีวิตลูกหนัง ย้ายจากเมืองทองไปเล่นกับคอนซาโดเล่ซัปโปโร ก่อนจะย้ายไปอยู่กับคาวาซากิ ฟรอนตาเล่ในเจลีก โลดแล่นในแดนประดิษฐ์ถึง 6 ปี แน่นอนว่าค่าเหนื่อยต้องไม่ธรรมดาแน่ ล่าสุดเจ้าตัวโพสต์เฟซบุ๊กเจชนาธิปซื้อรถซุปเปอร์คาร์เป็นของตัวเอง โดยมีครอบครัวร่วมถ่ายรูปเป็นพยานในความสำเร็จครั้งนี้ ซึ่งรถดังกล่าวเป็นป้ายแดงทะเบียนฮนกฮูก9692 ราคาประมาณ 13 ล้านบาท ชนาธิปที่เพิ่งย้ายกลับมาเล่นในไทยลีกกับทีมกระต่ายแก้ว เพิ่งยิงประตูแรกให้สังกัดใหม่ที่ชนะอุทัยธานี FC 2-0 เมื่อวันที่ 28 สิงหาคมที่ผ่านมา แต่ก็มีอาการเจ็บต้องถูกเปลี่ยนตัว